สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องควายไทยไล่ทุ่งครับก็ยังอยู่กับคอกควายคุณหมอคือเก่าเลยครับคุณหมอเหมียวคือเก่าพี่น้องคอกหมอควายใหญ่ฟาร์มควายไทยคือเก่าเนาะคุณหมอครับบัดนี้สิให้มาเบิ่งพระเอกอีกรอบนึงในรอบรอบท่านพอปีบอกคือคุณหมอ
โอ้หลายเดือน
หลายเดือนแล้วเนาะมีโอกาสก็เลยขอแล้วมาแวะเบิ่งกันเลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนพี่น้องที่แรกใช่ไหมตัวเดียวกันเด้อพี่น้องครับเอาคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคุณหมอไหมเจ้าเว้าเองหรอบัดนี้
ครับ
มาแล้วโอ้มีพนักงานสูง
อืมนี่เจ้าเจ้าไอยราครับ
ตรงกันเนี่ยคุณหมอเลยแม่
เอาจอด
โอ้
จอดจอด
นี่ครับเจ้าเจ้าเอียคนไหนคุณหมอ
เจ้าไอยราครับผม
เจ้าไอยราครับยักษ์ใหญ่ประจำคอกแล้วเนี่ยพี่น้องปาดโอ้มันผสมกันได้หละคนกับควายเนี่ยโอ้มันเชี่ยงดีเนาะคุณหมอเนี่ย
ยกไว้ ครับโหครับโห
อ่าตอนนี้เพิ่นสูงหลายคนในคุณหมอ
สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
เจ็ดสิบกว่าเพราะว่าประวัติจักเทียแมันบ่
ครับ อืมเหมือนมีเวลาวัดแล้วก็ไปจากวัดพร้อม
บาดเบิ่งหัวเพิ่นนู่นโอ้มารอบนี้แต่งตัวย่างลอยผมไทยผมว่านี่แหละคุณหมอเขาเหลี่ยมมากเลยเนาะนี่
<laughs> โอ้โห
อาบน้ำมันไว้อย่างดีหุ่นได้กับพี่น้องเนี่ยโอ้เจ้าไอ้เวลายักษ์ใหญ่อายุเท่าไหร่คุณหมอเนี่ย
สองปีสิบเอ็ดเดือนครับ
สองปีสิบเดือน
ที่เขาสามปีละ
อยู่ในสามปีมั้ง
ครับ
เจ้าต้องมาใกล้ๆผมอะไรเดี๋ยวผมถามเจ้ามันไม่ไม่ตัวเดียวกัน
ครับ โอ้
โอ้เต็มจอปัดเลยคุณหมอ
อืม
เป็นเป็นโหลดแล้วนี่เป็นไดล่ะเพิ่นเป็นเล่าทั้งใดก็คุณหมอครับนี่
โทษที เอ่อลูกเป็นลูกชายเจ้าใหม่ครับ
ลูกชายเจ้าไม้
ครับเนรนีฟาร์ม
แม่เพิ่นนี่
แม่ก็อยู่ฟาร์มเขาใหญ่แหละครับ
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดคุณหมอ
สูงร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสาม
ครับ
พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่เห็นอันนี้ดำขึ้นลื่นเหมือนนี้พี่น้อง
<laughs>
ไว้มันตัวใหญ่สถานที่มันจำกัดตัวครับเบิ่งปาดเบิ่งหลายนี่เดี๋ยวผมปล่อยมาเต็มคอกแล้วนี้เนี่ยพี่น้องยังบ่ทันเห็นควายเลยเนี่ยโอ้เต็มหมดอีเดี๋ยวคุณมาตัวนี้นี่โคตรสดบนผู้ไหนครับพี่น้องครับเจ้าไอยรานี่แก้วสามปีเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูแต่ว่าตอนนี้คุณหมอแล้วทับผสมหมดแล้วมันบอกคุณหมอ
ครับเปิดผสมครับ
เปิดผสมเต็มรูปแบบแล้วเดี๋ยวพี่น้องทับสดอย่างเดียวมันบอกช่วงเนี้ย
ครับ ช่วงนี้ก็ทับสดครับเพราะยังไม่มีน้ำเชื่อแช่แข็ง
อ๋อยังวันนี้น้ำเชื่ออยู่
ครับ
แต่ว่าในระยะอันใกล้นี่กำลังติดเตรียมแล้วมันบอกครับ
เอ่อตอนนี้กำลังเตรียมตัวควายเพื่อที่เข้าสู่รีดมาตรฐานของให้มันผ่าน
ครับ
กรมของไอของกรมบริษัทนะครับ
อ๋อต่อไปก็ทีนี้แล้วมันบอก
ครับ
แต่ว่าเราผสมแท่นี่ผสมแท่นี่รับเท่าไหร่ก่อนเนี่ยคุณหมอ
รับห้าพันบาทแล้วก็มีค่าตรวจเลือดอีกห้าร้อย
อ๋อห้าพันห้าร้อยเนาะ
ไปกลับนะครับไปกลับถ้าไผสิฝากก็มื้อละสองสองร้อยห้าสิบ
อ๋อมาฝากได้เพื่อน
ต่อมื้อ ครับผม
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
ทางเจ้าคนจับตัดพอเป็นเนาะคุณหมอเนาะ
แม่นครับ
เอามาคนข้างไทยคุณหมอเนี่ยเขามีต้นเป็นหนึ่งก็คุณหมอมันบ่ผู้หนาพี่น้องเมืองไทยรู้ครับเห็นบ่อ่าเต็มจูรูเลยพี่น้องขอย่างเดียวครับ
<laughs>
ใส่กล้องโทรศัพท์ได้พี่น้องแต่ว่าด่านนี่ก็คือตองแค่นี้ครับด่านสีเลี้ยวได้กล้องโทรศัพท์พี่น้องตามที่ผมถ่ายมานี่โอ้โหคนละขับเราดูคุณพี่น้อง
เอาจุงจุงไปจุงไปจุงไป
แล้วเวลาควายยักษ์ดูพี่น้อง ที่จริงมันก็ตามขวบนี่มันเป็นควายเด็กน้อยเด็กนอกคุณหมอจำนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับยังยังนิ่มๆ
อาดมาพอดตอนบ่ายด้วยครับเบิ่งบรรยากาศทุกคนน่ะจูงควายไปเลี้ยงพระเอกไปเลี้ยงเห็นบ่
อ้าวกลับมากลับมากลับมาลูก
โอ้เบิ่งเบิ่งยักษ์อยู่พี่น้อง ควายประเทศไทยซุปเปอร์มันแทบสิบ่แม่นควายแล้วเด้ครับผมเบิ่งดู โอ้ นี่เห็นบ่ครับผู้ใดก็จูงไปได้เบิดด้วยท่านคุณหมอนี่แหม
อืมครับเพิ่นฮู้
โอ้
อ่ะกลับมากลับมากลับมาดึงกลับมา
บ่เชียง เพิ่นดูครับเพิ่นโอ้ยพระเอกแหมเบิ่งเขาเพิ่นดูครับ
เออ เอาพ่อบัดนี้พ่อ
อ่าเทียบกับเด็กน้อยเด้พี่น้อง
<laughs>
อ่ายังงามไหมพี่น้อง
ครับ อืมครับ
มันรออลังการบ่
อ่ะจับสองเข้าจับสองเข้าครับจับสองเข้าสองมือเออ
ร้อยเจ็ดสิบกว่านี่พี่น้องนี่เด็กๆก็เลี้ยงได้พี่น้องครับ
นั่นแหละครับ
บอสเต็มหน้าจอผมบอกกว้างเลย โอ้คักเนาะคุณหมอเนาะคุณเบิ่งไป ป้ายเดียวพอเห็นเลยครับควายบังแล้ว
<laughs>
เบิ่งหน้าใกล้ๆว่าคุณหมอนี่
เอาหันหน้ามาหน่อย อันนี้มือน้ำครับมือน้ำ
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้ลูกเด่นว่าหั่นเพิ่นให้เด่นด้านใดคุณหมอหั่นน่ะ
โค้งสร้างครับโค้งสร้าง
สร้างมาเต็มเลย
ครับผม
แต่ว่าคันควายไทยบ้านได้ท่านท่านได้ผสมบ่ท่านได้เห็นลูกบ่ครับ
เอ่อยังยังครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นผสมในคอกก่อน
โอ้ต้องลองมันก่อนเนาะ
ครับต้องรอครับเพราะว่าของไทยบ้านก็มีมาผสมครับเรื่อยๆ แต่ก็
ว่าตัวใหญ่ห่างแค่ลูกมาพวกเขาท่ากับพวกเขาท่าแล้วบอกคุณหมอ
แมน
เปลี่ยนพ่อพันธุ์เลยแหละแม่นบอก
โอ้โหก็ยังฮักเขาอยู่
หาอย่างได้ควายรุ่นเนี่ยมันบ่
<laughs> แมนครับ
สามปีเบิ่งสูงระดับนี่แม่ครับร้อยเจ็ดสิบกว่าพุ่นแม่พี่น้องเออเบิ่งเขาเบิ่งดูพุ่นนะครับผู้ใดสิทิมได้ลงคอนี่แม่ แม่นเราว่าสิปล่อยคนซื้อก็สิมันราคาจากกิโลพุ่นเนี่ยพี่น้อง ได้ข่าวว่าเราออกมาแต่ยานมโลก็ซื้อมาหลายโลพอแห้งแล้วมันบอกคุณหมอ
ครับ
แล้วเบิ่งหน้าตาเบิ่งดูครับเฮ็ดเป็นตาฮักเป็นหยังเฮ็ดจูรูอยู่
ไอ้นี่
สงเขาดูเขาเหลี่ยมดีบ่มื้อนี้
อืม
แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างดีได้พี่น้องกูล่ะมาหมดก่อนบ่ได้แต่งก็ยังรอแม่เบิ่งบัดนี้ได้แต่งแล้วรู้เห็นบ่ครับคุณ โอ้ สุดยอดอีหลีครับเจ้าไอยราเนี่ยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจก็มาหาคุณหมอเราได้เด้อครับออกไว้มาโลด
ครับ
คันมาบ่ได้ได้นอกสถานที่ไปบ่เนี่ยคุณหมอ
ไปครับไปไป
ไปคือกันเด้
ครับ
ค่ารถค่าลาค่อยเว้ากันตามระยะทางเนาะ
แม่นครับ
ทางเที่ยเกษตรกรอยู่ทางอื่นนะอยากได้แฮงแต่ว่าบ่มีรถมามันบอกคุณหมอ
แม่นครับ
ไปโทรมาเว้ากันเอากับเราเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูคุณนะ แต่ว่ากันพี่น้องอยู่ ผมเขตละแวกนี่ก็เอามาโลดครับเต็มมาเห็นไว้งามนี่ของเราเต็มเบิดเลยพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา รับรับฝากพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมือละสองร้อยห้าสิบมันบอกคุณหมอ
ครับผม
รับฝากแต่ว่าห้าพันนี่ส่วนเลือดนี่ห้าร้อยนี่เอานี่ประกันบ่คุณหมอสามเที่ยบ่
สามเทื่อครับผม
เห็นบ่พี่น้องรับประกันอยู่แล้วครับทับตัวนี้บ่ค่อยมีปัญหาหรอกครับส่วนมาก ครั้งเดียวกันดีเรียบร้อยแล้ว
ก็คืออยากให้ได้ อยากให้มีน้ำกัน เรา
ไหนเนาะ
เพื่อเพื่อเป็นการพัฒนานะครับ
ถ้าเลี้ยงควายได้เป็นสร้างคือเจ้าหมอคุณหมอ
<laughs>
ผมบอกแบบๆอยู่ไหมอยู่น้ำเจ้า <laughs> เจ้าเนี่ยต้องเป็นคนเว้านี่ <laughs>
จักสิว่าจั่งใด <laughs>
เบิ่งดูผลครับเบิ่งโอ้เลี้ยงแบบบ้านเขานี่ครับได้อากินอาหารข้นอาหารเสริมบ่นี่คุณหมอ
ก็ก็มีอาหารข้นครับ ตอนตอนเช้าตอนบ่ายครับ
นี่คือกัน โอ้ให้กินมื้อละหลายบ่ครับค่าเกษตรกรเพิ่นอยากลองเบิ่งคือเจ้า
เอ้า ก็ถ้วยสองถ้วยนี่ล่ะ
ไว้ไว้ประมาณโลเนี่ยเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ
นี่พี่น้องเบิ่งดูนะครับคุณหมอเจ้าเว้าแม่คุณหมอมาอยู่นำเจ้า
ก็บ่ได้อัดอาหารเต็มที่ครับ เพราะว่าถ้าถ้าอัดหลายเพิ่นสิอ้วนกว่านี้แล้วเพิ่นอืด
อ๋อเพิ่นสิผสมกินยากลำบากแม่นบ่
ครับขึ้นยากครับ เพิ่นสิเมื่อยเพิ่นสิหอบ
ครับเบิ่งดูตัวพี่น้องโอ้ยผมไปกันว่าก็บ่ได้มุมกล้องที่เต็มสัดส่วนของเราเด้ครับเบิ่งดูเบิ่ง
เพิ่นยาวแล้วก็ความสูงได้
ครับร้อยเจ็ดสิบกว่าได้พี่น้องครับนี่บ่ส่งเข้าสนามประกวดหรอกครับเพิ่นคัดออก
อืม อืม
หมอแล้วว่ามันใหญ่เกินมนุษย์มนาเกินควายตัวอื่นเพิ่นมานะพี่น้อง
เขามันทรงเสีย เพิ่นว่าเขาใหญ่โพด เชิญออกพะนะ
เดี๋ยวมันสิเป็นมันเป้าของกรรมการเพิ่นสิเหลียวเบิ่งแต่ตัวนี้คะแนนสิลั่งไหลมาพี่น้องครับ
อืม ที่
เพื่อความเท่าเทียมของให้เพิ่นได้ประกวดดีๆแม่นบ่คุณหมอ
ครับ
เบิ่งหน้าตาเพิ่นแหน่พี่น้องก็เบิ่งด้วยเล่าพันธุกรรมเพิ่นแล้วเนาะเป็นรุ่นเดียวกันก็สิใหญ่กว่าเพิ่นเบิดแหน่เบิ่งเอากว่าครับ
<laughs> ตอนนี้แฮ่งประกวด เขาแบ่งแบ่งเป็นเดือน
แบ่งเป็นเดือนอีกพร้อม
เขาบ่ได้เบิ่งแขวแล้วก็ความสูงคือแต่กี้
แบ่งอายุเลยบอกคุณหมอ
ครับ
อายุก็จะว่าเกิดแท้บ่แท้ไว้ซุมื้อก็ได้
อืมอ่ามันก็มีพันประวัติ ตอนนี้ก็เฮ็ดพันประวัติกันมาล่ะ
ครับ
อ่า เขาสิลงมื้อเกิด
ครับ
เกิดจากพ่อใดแม่ใด
อ๋อเอานี่พี่น้องเบิ่งดูปาดเบิ่งดูครับบุญเด็กน้อยยังจูงได้แหมพี่น้องเบิ่งเขาเขาควายตัวนี้ดูพี่น้อง
ครับ
หน้าอันรอๆของเพิ่นรู้จักกูรู้อยู่แต่หน้าถ้ายังที่ก็เต็มจอแล้วพี่น้องครับเจ้าไอยราเนี่ยพี่น้องมาจากฟาร์มเขาใหญ่เจ้ครับพ่อแม่เพิ่นมาทั้งปุ่นเบิดเลยคุณหมอแล้วกี่ขั้นพัฒนาแล้วไปเมาลูกเพิ่นมาเลยแม่พี่น้องไอ้ข่าวว่าเอามาตัวแม่ตัวสาวพ่อมันบอกคุณหมอ
<laughs> ครับ
ตามที่เบิ่งในคลิปแรกเลยครับตัวงามๆคือควายผูว่าหั่นล่ะเขาก็ผสมไว้แล้วยักษ์ผสมยักษ์ลูกออกมาก็สิยักษ์ใหญ่ครับก็เก่าพุ่นละแม่นบอกคุณหมอวันนี้
<laughs> อยากให้ตัวเพิ่นใหญ่อะครับ
ครับนิ่งควายใหญ่มันสิเบิ่งดีมันเป็นควายยักษ์ครับคุณหมอแม่นบ่
พอเพิ่นเต็มเบิ่งดีเบิ่งบ่จืดเลยเดะ
ครับแต่ก่อนนี่มันตัวน้อยๆหลอดๆนี่พี่น้องควายบ้านเฮาเดี๋ยวนี้มาเบิ่งดูครับควายนี่เบิ่งท้ายว่าเป็นสร้างแล้วเด้ครับซุมื้อเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
อืม ครับ
ปาดพี่น้องเบิ่งเต็มเลยเต็มจุลูเลยบอกครับเบิ่งเห็นบ่ใหญ่บ่ผมไทยยังมื้อแลงนี่นะครับพี่น้องแดดครึ้มครึ้มแล้วเนี่ยฝนก็สิตกพุ่นนะครับเห็นบ่โอ้ทันมีเลยสุดยอดบ่ครับคุณน่ะ ก็น่ะเด็กน้อยบอกไปใส่ก็ไปน้ำเบิด
เอาย่างเขาคอกไปย่างเขาคอกลูก
ไปลาจุงเขาคอกแล้วบุโชสรีละการย่างนู้นย่างต้มตามบ่
อืม อ่ากระตุกกระตุก
เอาเห็นได้เป็นตาเป็นที่เลี้ยงได้บ่ต่อไปเนี่ย
อืม โอ้มือนำยังดีเลยนี่
อ้าวเขาคอกแค่ไอยราบ่เนี่ย
เดินลูกเดิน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 ้
โอ พาไปใส่กับไปเบิดเป็นบ่
ครับ
บ่มีฮีเลย
ครับ
แต่พ่อสาวๆด้วยครับมีการห่วงสาวบ่เนี่ยคุณหมอ
ต้นวิ่งแต่งอหากันนั่นแหละ
โอ้ที่ว่าจิหมูห่วงสาวที่เขาคอก
อยากอยากได้อีกอยากได้อีกกันนะ อ่ะ
ไอ้เขาคอกมาเลย บ่พี่น้อง เดี๋ยวน้อยก็สิปล่อยออกมาเลี้ยงหญ้าดิคุณหมอย่างออกกำลังกาย
ครับ ครับบ่ายสามก็คือปล่อย
ครับ
แท่เลี่ยม
มากับผมผมมาไทยของคุณหมอสองคลิปคือจะเก่าเหรอพี่น้องมาชมบรรยากาศในคอกเรากับมาเบิ้งพระเอกคือเก่าเหรอครับต่อไปลูกตนลูกไอยราไงก็มันนำรีวิวลูกอีกมันบอกคุณหมอได้ลูกสาวเลยครับตัวแรกอยู่คลิปแรกผมไปเบิ้งเด้อพี่น้อง
<laughs> ครับ ตกใจเบิดเดียว
ให้ทอดพันธุกรรมได้อย่างดีเลยบอกคุณหมอ
ครับถือว่าใช้ได้นะ
ครับเอาสำหรับคลิปนี้กับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้เราค่อยพบกันในโอกาสต่อไปเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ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 
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ